มาแล้วค่ะพี่น้อง
วิดีโอว่าจะไหนอันมาบอกพี่ดวงกันตกใจพูดน้ำกันว่าซั่นมาแล้ว
บ่แม่นอยู่ไปอยู่มาคือฮอดใหญ่เพิ่น
มา
กระเบียทางพุ่นแล้วก็อยากมาพี่
มานั่งลูกนั่งลูกอีหลานนั่งลูก
อ๋อ
ลาแม่เบิ่งในหอดเตยพุ่งแล้วเพลงหยัง
โอ้
นั่งอยู่
อยาก
ยมา
หลายๆ
ใจแฟน
สาม
คนคือ
แฟน
อันสามสามพันได้ไปอยู่
ว่าใจเห็นไหมนี่
อีกนานอีกนาน
หนูลูก
นั่งอยู่หลาย ๆ คนคือว่าใจเห็นไหมนี่
เนาะ
บ่มีเงินจะคนเนาะ
คนอยู่ในนี่
อย่าว่าทอ
ร่วมกันแล้วมีเงินพอสองร้อยบ่
อย่าว่าถอยอย่าว่าถอยอย่าว่าถอย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยนั่นเอาไปป้อนแล้วกัน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อันนี้ของแม่จากกีกับใครอีกนี่แหละหนูจือไม่ได้
อ้าว
ว้
ฝากมานะคะ
เออขอบคุณค่ะวางสิเออ
าว
ฝากมาแล้วนะคะ
ใช้กระเป๋าหน่อยล่ะ ให้มันติดโอ้ย
เอา
โอ้ไอ้หลามีเงินติดตรงเนี่ย
อันน้อยแน่นในได้อนี่ไก่เป็นคนมีตังค์
ห้าห้าร้อยแรกที่จะได้อยู่ในกระเป๋านานที่สุด
กลายเป็นคนมีตังค์เลยทีเดียว
ไก่เป็นคนมีตังค์
อืม
เมนมาสั่น
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ
ห้าร้อยแรกที่จะอยู่ในกระเป๋าโดนที่สุดค่ะพี่น้อง
ไลฟ์สด ขายบัตรนี่ล่ะ
เอาไปใส่กระต้าหมากแม่ก็ได้ละ
เออเออเออว่าดีครับ
เออ
หามันไหลเของกระต้าหมากแม่เด้
ตอนนี้โชว์สติกเกอร์นั่นนี่นะ
มึงก็ต้องมาแนมหนากูดอกกูเสียเงินสองหมื่นละมื้อนี่
ขายบัตร
อืม
ใส่แลนมึงนั่นแหละ
ขายบัตรค่ะพี่น้องเจ้าภาพมาแล้วลูกเจ้าภาพมาแล้วนะคะวันที่สามสิบ
ทางคุณก็อย่าเพึ่งจกตากันเด้อจ้า ใจเย็น
วันที่สามสิบตุลา
สามหนึ่งเก้าเจ็ด
พ่อเอกบอกว่ารับเชิญใหญ่บ้างสิ
ฮะ
ใหญ่บ้างพอดีอีพอรับ
อัน
เธอเพื่อนใช่ไหม
เชิญใหญ่
เออ
หมวกอีหยังเนาะ
เอา
เชิญให้ไปกิน
หมวกข้าวบ่อยเนาะ
เจอเชิญนายใหญ่ไปเสิร์ฟน้ำ
เรามาครับ
ไปรับแขก
ใครที่ทักไปซื้อบัตรจองตั๋วแล้วนะคะตอนนี้แอดมินก็ยังนอนยังไม่ตื่นนะคะ
สามหนึ่งเก้าเจ็ด
ถ้าตอบแสดงว่าเพจ
โว้ ย
พงศิริ
ปลอมนะคะ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าเพจจริงเพราะว่า
จ้าอ่ะเรียบร้อยค่ะ
อันนี้แหละอันนี้
แอดมินกำลังนอนอยู่
แอดมินกำลังโกนอยู่นะคะ
บุญกระถินจากน้ำเพื่อนโชควันนี้
งั้นค่ะ
เอ็มมี่วงไดนอน
นี่ดิ
ขายงานแล้ว
มีพอแต่ที่ตนแท้
อืม
บุญกระถินบ้านไหนถ้าได้หมอลำ
ขายบัตรจ้า ขายบัตรจ้า บุญกระถินเด้อจ้าทักไปที่พ่อแม่น้องหญิงแฟนเพจนะคะ
งานประจำปีทางไหนบ้านในได้หมอลำพี่น้องอยืนทางนี้มีสองวงค่ะ
แมนครับพี่น้อง
สาวน้อย
ขอ
เอาได้วง
เพชรบ้านแพง
จักใบ
ไหนติดต่อ
กับสาวน้อยลำเพลิน
แน่แบ่ง
มาเลย
โชว์นะพี่น้อง
ร้อย ขอจักใบแน่แบ่งร้อย ให้น้องติดถงก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เนาะ
พร้อมยัง
อุ้งอิงเอี่ยง แจกยัง
แจกตังค์
ซื้ออ๋อ ซื้อแต่เช้าแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ดังเหี่ยว
สามหนึ่งเก้าเจ็ดสามพันหนึ่ง
ขอบคุณพี่บ่าวเตอร์ที่เป็นแอดมินให้เราในวันนี้นะคะ
นี่
มีลึงอ่ะลึงลึงปะนะ
มีลึง มีลึงนะครับพี่น้อง
ใจเย็น
มีลึง
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
พี่น้องคะมีลึงนะคะ มีลิงนะคะ มีลิง
ฉันถ่ายคลิปก่อนเหรอ
ฉันหัวมีลึงพะนะ
ฉันถ่ายคลิปก่อน
มีลิง มีลิง พี่บ่าวใต้ปักลิงก์ให้เรียบร้อยใครจะซื้อบัตรซื้อเสื้อ ใครจะจองตั๋วจองอะไรมีลิงก์นะคะ
แกมพ่อใจครับ
มีลึงนะคะ
มีลึง
เราลิงก์กันเลยค่ะทุกคน
บ่มีซื้อบ่ มีสี่โมงเนี่ย
หัวบ่ขึ้นพี่น้อง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อกี้
มีลึง
โอ้ย
มีลึงค่ะ มีลึง
เมื่อกี้มากว่าท่านเกิดอย่างขึ้นเนาะ
เมื่อวานใครได้เสื้อปอมแปม
มันจะมีแบบเสื้อไผ่เสื้อเขินมาแบบว่าขาดคิดแทบ
แทบช็อกอีกแล้วแทบช็อกตลอด
นี่นะคะวันนี้เราแจกสติกเกอร์
รับเชิญป๋อมแปม เออรูบอมืองานกระถินนีลาน่ะ
เขาเรียกว่าอย่างเกาะ Unlimited Edition
รับเชิญศิลปินบ่เนี่ยเนี่ย
Limited Edition
เอ้ยเหี้ย
งานกระถิน
มีแค่หนึ่งพันใบนะ
ป๋อมแปม
ไปแจก
คะอันนี้
ค่าตัวเย่หาร้อยคนเดียว
ค่าตัวห้าร้อย เอาบอจ้างบอ
ค่าตัวเย่หาร้อย
พี่ได้บอ
เออพี่ได้บ่งั้นแต่งคิวได้บ่
งานแต่งกิว
บ่แตงบ่กิ่วบ่หยังล่ะสีใส่ซองให้อยู่แหม
พี่เออเออ
สองร้อยเย่สิเดกินขนมอุ้ยเขารสซองแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะงานบุญ
ขอรถซองอุ้ยจะแม่น
รู้จื้อได้
คือบุถอมเก่าเนาะ
กินข้าวแล้วซอง
งานบุญอ่ะ งานบุญบางทีเนี้ยกินหลายหลายๆเนาะ งานบุญบ้านนุงอิงไหม
เอามาลักหยังอีก
งานกินหลายหลาย
เอายืมรถเด้อแต่ว่า
หนูกำลังแอบฟังอยู่
อีหยัง
อันนี้เขาสีมากเลย
หนูกำลังแอบฟังอยู่เขาบอกยังกับสองเย็นออก
เสือมาขายเนาะ
เอองาน เออนั่น
มีเสื้อมาขายนะคะ วันที่สิบเก้า
อุ้ย
กลับ
สิบ
จริงเหรอ
เออ
เก้า
วันที่สิบเก้ามีเสื้อมาขายด้วย
เสื้ออะไร
เสื้อนี่แหละสิบสามนี่แหละเบอร์สิบสามนี่แหละ
เมน มาขายพี่ปอมแปม
โอตี
เออ
พี่พี่พี่เตยขายสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ ใช่
เออ
มาขายมาขายก่อน
โอ้
เออ
เอาก็ที่ขายแพงแท้
เอาเขาออกมาแม่เขารับมาขายแม่เขาก็เอากำไรตัวเนาะ
เออแมนค่าเดิน
เออ
นางมี
ทางเนาะ
พี่น้องก็ไม่ได้
ทั่วเขาจิตหอบมาจะซีสะเกตพุ่น
นาง มี
เออ
เออ
แต่พี่น้องก็ได้
ท่านอยากได้ราคาทุนก็สั่งไปตี้แล้วรัตนาพรแบรนด์นั่นก็สั่งไปตี้ค่าส่งกับบ่มี
เอา
เออ
เออ
ก็ซื้อทำไม
เอาคือบอกกันให้แต่
เออ
เอา
จาก
ขอเวลาได้บ่
ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับเอ้ย
แป๊บเขาฮัลโหลหลุดแล้ว
ฮัลโหลครับเอ้ย
เจ้าภาพโทรมาจากงานติเอ้ย
น่ะ เขาก็เลยว่างซ้ำซาไปที่นี่
สนใจเขาแน่
เอ้ยเขาจะโทรมาจากงานสาวลำเพื่อโชว์ติเอ้ย
กำลังว่าสิเว้าเขาก็เลยตื่นเสียงสองคนนี่ให้กัน
เอ้ย
เขาก็เลยขับเอ้ยขับเอ้ยอยู่หันบักลาครับบักลาครับ
เออ
เอ้ยเขาโทรมาจาก
เออกระทบกันมา
บักลา
ลำเพื่อโชว์ติเอ้ย
กันละบักลาครับ
บักลาครับบักลาครับเย่ได้ยินอยู่ว่าหันเย่กำลังให้เล็กน้อยสองตัวนี่มันด่ากัน
อย่าให้ อย่าให้อย่าให้อย่าให้
เอา
อัน
ไปนอนก็จะหัวเลย
ของเฮามีผู้ใดได้สร้างผลอีหยังสีฟ้าบ่
อย่าให้
โอ้ยบ่แม่นโทรมาจากงาน
คนนี้ยังจ้ะ
อย่าให้
บ่แม่นเจ้าภาพโทรมาจากลำเพื่อโชว์ไหม
มันเป็นอ่าขนนุ่มๆ
อุตส่าห์เบาเสียงหายยากดี
เออ
เขาหยอกกัน
มีเสือขายอยู่เด้อจ้า
เออบักหลาครับกับว่าเบิ่งน้ำเอียนะครับ เพราะว่าบ่รู้บ่ได้แจ้งยอดไว้เด้สองพันกว่าบาท
เอามาไลฟ์สดขายเนาะ
ว่าสะอ่อนกับเจ้าเนี่ย
เออ โอเค
ขายวงหนึ่งวงสองกับเบิดแล้ว
อืม
เนาะ
เอิ้นบักลาครับ
แม่น
ยัดเยียดให้เขาซื้อ
กับบักลาครับพี่ดีเนาะ
เออโอ้ย
บักหลา
เอา
เขาก็เอื้อยเอื้อยอยู่เนาะ
ก็ว่าดีแท้
ไม่แก้มกันเลย
เออ
กันโชคทรัพย์บ่
ฮะ
ไม่แก้มกันเลย
เรียอะไรไปห้ามเรียอะไรดิ
ก่อนเลย
กันโชคบ่
เสียนะ
เอ้า
ก็ได้อยู่ได้อล่ะ
เจ้าบอกโทรศัพท์
เอาแล้วค่ะ
แต่วันนี้ก็มั่นใจอยู่
เจ้าแล้วค่ะ
ฉันรักติดแล้วพี่น้องคะนี่
เอา
อุ้ย
มันสิไป ใส่ได้ยังไง
สวยบ่ลาปิดแล้วจ้า
พี่ซ้อมตอนไหน
เดี๋ยวสวมสี่โมงแรง
ใกล้แล้วล่ะ อีกครึ่งชั่วโมง
แต่งหน้ามาก
ไปเอาเมื่อใดนี่
แต่งหน้ามาจนเหนียวจนลืมหมดแล้วล่ะ
ว่าเยอะจะไหนผู้หนึงลูบออกไปเครื่องหนึงคุณแม่
เอาสิมาส่งหรือไปเอาเอง
โอ้ยหยอก
ไปคุ้มลูก
ฉันก็เยอะ
ซื้อ
เขาเป็นยังก่อน
แล้ว
มันบ้านบ่หยอก
พ แผนกแผนกยังก่อนแผนกเช็ดหน้าโอ้แผนกยังก่อนแผนกอัน
เมคอัพบ่
ซุ่มซับเมคอัพตบ
แอดมินจริงจะไม่ยังไม่ตอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอดมินพักผ่อนอยู่
กำลังพักผ่อนอยู่
มืออื่นมันสิบสี่ได้โบ
ถ้าเพจ ถ้าเพจจริงก็คือยังบ่ทันตอบ
แต่ว่าเขาจะก็
สิบห้า
ว่ามันเป็นตัวจริงเพราะว่า
สิบ
ไม่ยังไงหอม
ผม
ห้า
แก้มออฟพบกดหนึ่งค่ะ
อืม
โอ้
อุ้ย
เจะของอยากหอมเองก็ว่าเนี่ย
หน้าโลดอัน แม่ไม่ต้องอาบดอกลายเย่เขาข้างเย่บอกเลยอย่าไปหาอาบน้ำอาบดูแลผิวมันแห้งผิวมันอันนี้
เอายีหลีได้นี่
โอ้ ย
โอ้ย
ว่าแม่นแนะนำให้เฮาบ่อาบน้ำได้เดี๋ยวนี้
เหนื่อยเนาะ อืม
อย่าไปหาอาบน้ำอาบได้ล่ะน้ำมันแห้งมันเข้มมันอาบแบบผิวมันสิเป็นแบบ เป็นเป็นร่างไปเองเป็นเกียร์
เป็นเกียร์
หนูย่าไปออกงานหนูกับว่าอาบจ้า
คือแท้
นุกก็เน้นมือละเที่ยนุกก็ชัดเจนปะนั่นตอน
อืม
เมื่อมาเคลียร์
โอเค เดี๋ยวผู้ใดมาบเดี๋ยวเฮาจะ
แม่
จะเก็บแล้วนะคะ
กลับ ไปเอาเสือมาขาย
อันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าคนจะสั่งแล้ว มันไม่มีมันมีจำนวนจำกัด
แต่เดี๋ยวมัน มันมีจำนวนจำกัด
มันจะขาดต่อ
อัน
เอาคืนมานะเอาคืนมานะ
เห็นอัน
เดี๋ยวไม่มีส่งให้ลูกค้าเขา
ผู้ใดว่าไทยลง พี่อมแอมไทยลงเหรอ
อุตส่าห์แก้เราแม่ครึ่งหนึงเนาะ
จุ๊บจุ๊บได้ไหม
ไม่ได้
อันแม่ได้เห็นใน
จุ๊บไม่ได้หรอ
เพราะว่าอันนี้พิเศษเฉพาะคนที่สั่ง
เพจแม่อันแม่อ้อนแม่
คนที่ซื้อ
บัตร
ในเพจ
บัตร
ใช่
แมน
ที่แบบอันเขามี
บัตรแข็งนะ
อย่าลืม
อัน
คะร่วม
ซื้อบัตรจองตั๋วค่ะพี่น้อง
นิ้วมา
ทำบุญ
นะ
สูบใส่แม่
กฐินนะคะ
จุ๊บบ่ได้น้องเสียดาย
เป็นคือนิ้วคนเลยเด้
อยู่วัดบ้านหนองคูบ้านหนองฮีค่ะรวมทำบุญ
นิ้วคนเลย
ฟรีสิเป็นอีก
กับพระเอก
ไม่ใช่มัน
แบบหนึ่ง
แม่หน่อยแล้วก็ครอบครัวน้อง
เป็นแบบ
พี่น้อง
คล้ายๆซิลิโคนเห็นไหม
อิงแล้วก็ครอบครัวแฟนคลับสาวน้อย ครอบครัวแฟนคลับน้องอิงนะคะ ร่วมกันทำบุญนะคะวันที่
ใช่ค่ะ
30 ตุลาคมนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาห่วมบุญน้ำกันนะครับพี่น้อง
เสียผมให้
แมน
ค่ะ
แน่หน่อย
จ้ะไม่ได้มาก็ลุ้น
เออ
เอามันแม่นผู้เว้า
รางวัลได้นะ
มันแม่นผู้เว้าเสียงดังว่าหันกูบอก
มันก็เป็นเป็นตาแผ่น
มันแม่นอีเดียวกันบอก
เดี๋ยวให้อุ๋งอิงบาร์เบอร์ซาลอนทำผมให้ก่อนนะคะ
เมื่อนี่บอ
มีบีป่ะจ๊ะ
เดี๋ยวบ่เคยใส่หวีได้ล่ะเดี๋ยวมือสาวเขา
รถตู้มันใส่ได้ไหมหรือต้องใส่รถคอก
เอาครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
มีบีบ่ กระเป๋าบ่อยู่นี่
เอาอย่างราคาแล้วอัศจรรย์ใจมันบ่ออกจากกัน
อันจะตันใจมัดอีกเทียหนึงขาดปุ๊บ
มันเหนียวย้อนหัวมันบ่สาแต่
นาน
ยางขาดกันยังบ่ออกจากกันเอา ขนาดยางขาดยางกันยังบ่ออกจากกันเอาเหนียวบันได.